หนูชื่อเวนาเดียเวบุรักษาเวบุ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรุสดาลีฟาลานิเทค่ะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรมาสามาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เอ๊ะปีที่หกทับสี่ค่ะ วันนี้พวกหนูจะมา วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอเรื่องจันทร์เอ๊ะเงาและอุปราคาค่ะ เงาเกิดจากวัสดุทึบแสงกั้นแหล่งกำเนิดแสงมีรูปร่างสองมิติ ซึ่งคล้ายกับด้านที่กั้นแสงของวัสดุ แบ่งเป็นเงามืดและเงามัว สามารถเปลี่ยนแปลงขนาดโดยการเปลี่ยนระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดแสงวัสดุและฉาก โดยเงามืดและเงามัว เงามืดเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกกระทบบนฉากมีสีดำสนิท เงามัวเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกกระทบบนฉากมีสีเทาสลัว ปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการบังกั้นของโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เพราะดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกและดวงจันทร์อยู่ไกลโลก จึงมองเห็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มีขนาดใกล้เคียงกันบนท้องฟ้า ได้แก่สุริยุปราคาและจันทรุปราคา สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่มองเห็นดวงอาทิตย์เมื่อมืดไปเกิดจากดวงดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ทำให้เงาของดวงจันทร์ทอดมายังโลก คนในบริเวณเงามืดจะมองเห็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง ส่วนคนที่อยู่ในบริเวณเงามัวจะมองเห็นสุริยุปราคาบางส่วน ส่วนคนอยู่ส่วนและคนที่อยู่ในบริเวณเงามัวส่วนในจะมองเห็นสุริยุปราคาแบบวงแหวน จันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่มองเห็นดวงจันทร์มืดไป เกิดจากโลกดวงอาทิตย์ทำให้เงาของโลกทอดไปยังดวงจันทร์ เมื่อดวงจันทร์อยู่ในเงามืดทั้งดวง จะมองเห็นจันทรุปราคาเต็มดวง และเมื่อดวงจันทร์อยู่ในเงามืดบางส่วน จะมองเห็นจันทรุปราคาบางส่วน และเมื่อดวงจันทร์อยู่ในเงามัว จะมองเห็นจันทรุปราคาในเงามัว วันนี้พวกหนูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ